สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมเคยพูดไปว่าจะพามาดูไอเทมใหม่ภายในเกมเนาะ ซึ่งมันก็ขอบอกเลยนะครับว่า ไม่มีอะไรเข้ามาใหม่เลยนะ อันนี้คือขอ spoil เลยแล้วกันนะครับว่า ไม่มีไอเทมอะไรเข้ามาเลยนะ ก็คือเป็นของเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ ของที่อัพมาตั้งแต่ patch ไอ้นู่นอะ patch ตั้งแต่ปีที่แล้วอะที่ผมเคยทำคลิปไปเนาะ patch เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับที่อัปเดตครั้งใหญ่นะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ ตั้งแต่ patch นั้นมาเลยนะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็น ของใหม่นะ มันก็หลายเดือนแล้วอะ คือไม่มีไอเทมอะไรเลยนะครับ เห็นไหมอืมอันนี้ก็จะเป็นคาถาที่เคยเข้ามาในเซิร์ฟไทยเนาะ ไอเทมที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนนะ ไม่ต่างอะไรจากเซิร์ฟไทยเลยนะครับ ก็ไม่มีของใหม่นะอืมเศร้าใจ คือ มันก็แอบผิดหวังนิดนึงนะ คิดว่าจะมีแบบไอเทมที่แบบเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้เลยนะว่าของใน ในเกมตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เข้ามาดูพร้อมน้องๆนี่แหละนะ ก่อนที่จะอัพคลิปก็ดูนิดนึงนะ สรุปก็คือไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ก็ แอบหงอยๆเศร้าๆนิดนึง เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะ โอเค อืม คลิปนี้จะพาทำอะไรดี เดี๋ยวลองไปดู เอ่อเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ของจีนกันดีกว่าเนาะว่า มีอะไรบ้างนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยของ ที่อัปเดตเข้ามาตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปออนไลน์กันดูบ้างดีกว่านะครับ ก็จะลองแปลให้ดูนะ ด้านบนนะครับก็จะเป็น map แนะนำนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นใหม่ยอดนิยมนะครับ หรือว่า map ใหม่เนาะ หัวข้อที่สามนะครับก็จะเป็นจุดเด่น แล้วก็หัวข้อที่สี่ก็จะเป็นจำแนกประเภทนะครับ ก็ จะมีประเภทต่างๆนะ อันแรกนะครับก็คือประกวดนะครับ อันที่สองก็คือการต่อสู้ อันที่สามก็คือสร้างนะครับ อันที่สี่ก็คือผจญภัย อันที่ห้าก็คือถอดรหัสนะครับ อันที่หกก็คือวงจรนะ ตัวนี้เนาะ อันที่หกนะ อันที่เจ็ดก็คืออื่นๆนะครับ แมปก็คือแมปอื่นๆเนาะ นี่แมปวงจรนะครับ อันนี้ก็ถอดรหัสหรือว่าก็คือไขปริศนาเนาะ วงจรก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ของเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ วงจรต่างๆนะ เดี๋ยวลองไปดูเอาอะไรดีอ่ะ เอ่อ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูในปากกัวนะครับ นี่อ่ะ อันนี้แบบคุ้นๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวลองออนไลน์ออนไลน์กับเขาดูนะ แมปของคนจีนนะครับ ภาษาจีนหมดเลย โอ้ปิงสามร้อย <laughs> อันนี้คือเน็ตผมมันไม่ค่อยดีนะครับ นี่ดูปิงซะก่อน โอ้ยโอ้โห ปิงสามร้อยกันเลยทีเดียวนะ ค่าปิงก็คือค่า delay ของเกมนะครับ ยิ่งถ้าเราอยู่ห่างจากเซิร์ฟเวอร์มากนะครับ เราก็จะยิ่ง ping มากนะครับ อันนี้คือ ping ผมสามร้อยเลยนะ สามร้อยนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ เอาง่ายๆอ่ะห้าสิบขึ้นนี่ก็คือแบบเยอะเยอะมากนะสำหรับคนไทยนะครับ อันนี้คือ ping สามร้อยเลยนะ ping สามร้อยมันก็จะมีความหน่วงๆนิดนึงนะ ไม่ได้แบบ ลื่นไหลอะไรมากมายนะ โอเค อันนี้ปลากลัวแบบง่ายๆนะครับ ทักทายเขาหน่อยไหม นี่ไงระบบใหม่ แต่กดไม่ได้ ชึบ นี่ปลากลัว <laughs> ปลากลัวจีน จะเป็นจีนแดงหรือเปล่า เรามาลองดูกันดีกว่า อย่า อุ๊ย เกือบตก เกือบตกแล้ว เราจะรอดหรือเปล่า อึ๊บ โอ้โห ตกจ้า <laughs> นี่แค่ด่านสี่เอง ยังยากขนาดนี้ มันโหลดอะไรอ่ะ เห็นไหม แถวด้านบนมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วมันก็จะมีตัวเลขขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับโหลดทรัพยากรอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อึ๊บ โอ้โห โหลดไม่ผ่าน เอาใหม่ จะผ่านบ่นี่ เอิบ เอิบ นี่เขามีสัตว์ขี่แล้วอะ เดี๋ยวเรามีสัตว์ขี่อะไรมั่ง ไม่มีนะ ผู้เล่นมือใหม่ อุ้ย ผ่านด้วย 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 โอเค ด่านนี้ผ่าน ให้กองขี้อีกแล้ว อ่ะ ไปดีกว่า ปิงสามร้อย ทิ้งของนี่แบบดีเลย์มากเลยนะ ผมกดทิ้งของไปนานละ เพิ่งทิ้ง <laughs> ทิ้งของ โอเค อันนี้บันไดเห็ด ขี้โกงอ่ะ คนนี้ขี้โกง ใช้ ไอโฟน เจ็ด จะขึ้นไงตรงนี้ เดี๋ยวเรามีขนมปังใช่ไหม โอเค โดด อ้าว ไม่ถึง กินไก่ กินไก่ ลืมไปต้องกินไก่ ไม่ใช่ กินไก่ได้วิ่งเร็ว กินอะไรกระโดดสูง อ้าว อะไรอ่ะ ผมตัวเล็ก กระโดดไม่ถึงอ่ะ ได้ได้แค่นี้แหละ สมัครใหม่มาเซิร์ฟจีนเขาก็จะแจก skin ตัวละครนะครับ ให้เลือกเอาเนาะ จะมี skin ผู้หญิงตัวหนึ่ง skin หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ตัวหนึ่ง แล้วก็ skin ผู้ชายสอง skin นะครับ ก็คือ skin มิสลาใส่ชุดไดโนเสาร์กับ skin ผู้ชายตัวนี้นะครับ เป็นอัศวิน เดี๋ยวขอโดดตรงนี้ก่อน โดดยากอะ โดดไม่ได้อะ มัน อ๋อ นี่ อันนี้ อันนี้ขึ้นได้ ไอเดียดีเนี่ย ก็คือใช้เถาวัลย์มาทำบันไดนะครับ นิดหน่อย อุ้ย ด่านสุดท้าย ตรงนี้น่าขึ้นมากเลย เดี๋ยว ทำไมมันโดดได้สองที เฮ้ย เนี่ยมันโหลดอะไรผมก็ไม่รู้เห็นไหม แถวด้านบนสีฟ้า มันโหลดขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวเลขอัพขึ้นมา ตั้งแต่ผมเข้าเกมมาเนี่ย มันก็จะโหลดเรื่อยๆนะครับ ไม่เจออะไรเลยอ่ะ คนจีนเขาก็ดีเนาะ อืม ไม่ไล่ตีกันนะครับ หรือเปล่า <laughs> ดูก็ไล่ตีกันอยู่นะ หมาไล่ตี <laughs> โดนหมาไล่ตี ตาย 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 ตายแน่นอน <laughs> อ๋อ หมาของตัวนี้ เป็นสัตว์เลี้ยง คนนี้น่าจะเป็นเจ้าของห้องนะ เขาน่าจะให้สิทธิ์บินได้หรือเปล่า คนนี้มีไอพ่นเจ็ตอะ เนี่ยโหลดเต็มพันแล้วเนี่ย อะไรโหลดพันไม่รู้ <laughs> อันนี้ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ สรุปง่ายๆตอนนี้ก็คือเซิร์ฟจีน ไอเทมที่เกี่ยวกับการผจญภัย หรือว่าจะเป็น ของต่างๆที่เกี่ยวกับการผจญภัยเนี่ย มันไม่ค่อยมีนะครับ ไม่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะ เหมือนของไทยทุกอย่างนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อใจผมด้วยนะครับ ก็ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่ถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ